สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับสาวเนยอีสานคาบข่าวอีกแล้ว มื้อนี้นะคะก็มาในหน้าแบบเบะปากค่ะพี่น้อง ขอเบะปากก่อน <laughs> อย่าตกใจข่อยเด้อพี่น้อง มื้อนี้จะมาเว้าถึงประเด็นที่ไปเห็นในคอมเมนต์ที่ถกเถียงกัน เรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาหาเหยียดการศึกษาน้องแม่พี่น้อง มาเหยียดการศึกษาน้อง ก็คอมเมนต์ของคนที่ไม่ชอบน้องแหละ แต่บางทีก็พูดในเชิงที่แบบแฮงเกินไป เว้าแฮงเกินไปสำหรับเด็ก 16 17 ที่จะมารับได้ในสิ่งที่คุณเว้านะคะ เพิ่นก็เว้าทำนองว่า จบแค่ ม.3 แบบเรียนก็บ่จบ จบแค่ ม.3 พ่อแม่คือบ่ส่งต่อ เป็นหยังคือต้องให้ลูกมาหากินแบบนี้จั่งซี้แหมพี่น้อง เห็นเขาดังแล้วเป็นจั่งใด เห็นเขาดังแล้วเกิดอาการแบบบ่ไหวติในพฤติกรรมของเขา หรือว่าจั่งใด บ่มักเขา ก็มาว่าให้เขาบอกว่า การศึกษาจบแค่ ม.3 ว่าซั้นพี่น้อง น่าจะเป็นจากโพสต์โพสต์หนึ่งที่มาโพสต์ว่าน้อง แล้วก็มีคนไปเม้นต์มากมายพี่น้อง สาวเนยสิมาอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง ว่าให้เรื่องเขาว่าเขาบ่ได้เรียนหนังสือต้องเป็นคนแบบไหน เพิ่นว่าจั่งซี้ มีคนมาเม้นว่า เขาก็บอกว่า คนปกตินี่แหละ จะว่าไม่ได้หรอ เรื่องจริงอ่ะ เรียนมาน้อยจบต่ำ เพิ่นว่าจั่งซี้ แน่จริงก็เรียนให้สูงกว่าฉันสิ ฉันจะเหยียดไม่ได้ เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกให้น้องอุ๋งอิ๋งน่ะไปเรียนสูงๆ เพิ่นสิได้บ่ต้องมาเหยียดการศึกษา เพิ่นว่าจั่งซี้ ถึงการศึกษาจะต่ำ เด็กอายุ 16 ทำงานหาเงินสร้างบ้านได้ อย่างน้อยเขาก็มีความสามารถพอ เพิ่นว่าจั่งซี้ ไอ้พวกที่ดูถูกน้องทั้งหลายเนี่ย วัย 16 ทำได้เท่าน้องไหม ทำได้เท่าน้อง มีเท่าน้องไหม เงินเก็บเป็นล้านๆ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่ถกเถียงกัน แล้วก็มีมาตอบอีกมากมายนะคะ บอกว่า แต่มีบางคนไงที่มาดูถูกน้องอุ๋งอิ๋งเกินไป เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วเขาก็บอกว่า รอก่อนนะ เดี๋ยวจะกลับมาตอบว่าสามารถทำได้เหมือนน้องไหม พ่อแม่ทำอะไรอยู่ ทำไมเด็กต้องออกมาหาเงินเอง ไม่เก็บเงินไว้เพื่อลูกเต้าเลยหรอ เพิ่นว่าจั่งซี้พี่น้อง พ่อแม่ไผสิบ่เก็บเงินให้ลูกให้เต้า มันก็เก็บแหละ มันบ่มีเนาะ คนมันบ่มีสิเฮ็ดจั่งใดได้คั่น ก็คนมันไม่มีตังค์ มันมีแต่มันน้อย มันบ่พอที่จะจุนเจือครอบครัว แล้วน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นเด็กที่ เอิ้นว่าเป็นเด็กน้อยที่กตัญญู อยากออกมาหาเงินหางานเอง น้องก็เรียนจบ ม.3 ก็เป็นพื้นฐาน ก็บ่ได้แย่นะคะ ม.3 สามารถไปเรียนต่อได้ในอนาคต คันน้องมีวุฒิ ม.3 อยู่ ตอนนี้ก็มาหาเงินก่อน ซามน้องกำลังมีชื่อเสียง มีเงินมีงาน ทุกมื้อนี้นะคะ เงินมันก็ คันเว้าในเชิงแบบว่าเรื่องเงินเนาะ มันก็สำคัญกับชีวิตมากๆ เลยนะ อนาคตคันน้องมีเงินเป็นล้านเป็นหยังเป็นแสนเป็นล้าน น้องก็สามารถกลับมาเรียนได้โดยที่ไม่ต้องไปแคร์อะไร เพราะว่าทุกวันนี้เรียน โอ้ยพี่น้อง ปริญญาตรีเรียนได้แต่ ม.4 ม.5 เด้อค่ะ ซุมื้อนี้มัน การศึกษามันกว้างมากๆ สำหรับคนที่บ่เข้าใจเนาะค่ะ การศึกษาสูงใจต่ำก็ไร้ค่า เพิ่นว่าจั่งซี้ ด้อยการศึกษา แต่พยายามดิ้นรนทำตามฝัน ด้วยความมานะพยายาม ไม่ได้เอาเปรียบใคร ไม่อิจฉาริษยาใคร จิตใจยังสูงกว่าคนที่มีการศึกษา ก็มีคนมาว่าจั่งซี้ มันก็แม่นความเพิ่นล่ะค่ะพี่น้อง การศึกษาบางเทื่อมันก็บ่สามารถวัดทุกอย่างได้ แต่สาวเนยบ่ได้ว่าการศึกษาบ่ดีเด้อค่ะ การศึกษามันดี การเรียนจบสูงๆ มันดี แต่บางคนพื้นฐานชีวิตของเขามันไม่เหมือนกันทุกคน บางคนพื้นฐานชีวิตอาจจะบ่มีแฮงซัพพอร์ตที่จะส่งลูกเรียนจบปริญญาตรี จบปริญญาโท ปริญญาเอกสูงๆ ได้ ก็สามารถเฮ็ดได้ส่ำที่เจ้าของเฮ็ดได้ มันดีปานใดที่ลูกออกมาหาเงินเองขนาดนี้อะพี่น้อง อายุ 16 หาเงินได้เป็นล้าน สร้างบ้านหลังละ 3-4 ล้าน บางคนก็บอกว่าการศึกษาบ่ซ่อยยกระดับสมองเลย อันนี้ก็มาว่าให้คนที่มาโพสต์ เพราะว่าคนที่โพสต์ก็เหยียดในการศึกษาของน้องนะคะ แล้วก็มีมากมาย เพิ่นก็บอกว่าบ่น่าเชื่อ นี่คือความคิดของคนจบสูง แบบเจ้าเนาะ ฐานะอาชีพ ใบวุฒิบัตรที่ได้มาเอาไว้เพื่อเหยียดคนอื่นหรอ เขาบ่ได้มีโอกาสเรียนจบสูงคือเจ้า เจ้าก็ต้องเข้าใจเขาแน่ เออ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้มีโอกาสที่จะไปเรียนจบสูงๆ เหมือนทุกๆ คน เหมือนหลายๆ คนที่มีโอกาส แต่โอกาสของน้องคือการทำตามฝัน น้องอยากเป็นนักร้อง น้องอยากมาอยู่ในจุดๆ นี้ มันก็เป็นความฝันของน้องค่ะ ทุกคนความฝันบ่คือกัน บางคนบ่เรียนเลยแต่ก็ประสบความสำเร็จ บางคนเรียนก็ประสบความสำเร็จ หรือบางคนเรียนอาจจะบ่ประสบความสำเร็จ อันนี้ก็มีคือกัน การศึกษาไม่ได้การันตีแบบนิสัยหรือว่าสันดานคน เพิ่นว่าจั่งซี้ มันก็แม่นค่ะพี่น้อง คือการศึกษามันก็ดี แต่มันไม่ใช่ว่าจะมาการันตีชีวิตคนคนหนึ่งได้ขนาดนั้น สำหรับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เอิ้นได้ว่าเป็นคนที่ ถึงจะจบแค่ ม.3 แต่การหาเงินวุฒิภาวะของน้อง แล้วก็ทัศนคติของน้องน่ะมันเกินอายุ เกินการศึกษา น้องเรียนจบ ม.3 แต่น้องสามารถหาเงินได้ขนาดนี้ สาวเนยยังอิจฉาเลย อิจฉาในความว่าทำไมเด็กอายุแค่นั้นถึงหาเงินได้ขนาดนั้น นี่เรียนอยู่นี่พี่น้อง ป.ตรี แต่หาเงินบ่ได้ส่ำน้องเลย แบบเงินทุกวันนี้สำหรับสาวเนยคิดว่าเงินน่ะมันเป็น เป้าหมายชี้ทาง เป็นใบเบิกทางให้หลายๆ อย่าง การศึกษาก็เป็นใบเบิกทางคือกัน เงินก็เป็นใบเบิกทาง สองอย่างนี้มันควบคู่กันมาอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถมีเงินแล้วก็เรียนไปด้วย หรือบางคนบ่มีเงินแล้วก็เรียน อันนี้มันก็บ่แม่น คนที่เขาไม่มีตังค์ เขาก็ต้องออกมาหางานหาอาชีพทำเพื่อที่จะส่งเสียเจ้าของ ทุกคนต้องเอาปากท้องเจ้าของเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วค่ะพี่น้อง แบบต้องมีเงินคอยซัพพอร์ตตัวเอง ซัพพอร์ตครอบครัว อันนี้ก็มีความสุขแล้ว คันว่าไปเรียนต่อ บอกให้น้องไปเรียนต่อ ม.4 ม.5 หรือว่าปริญญา น้องก็อาจจะเรียน แต่อาจจะไม่ใช่เวลาของน้องที่จะมาเรียนในตอนนี้ ตอนนี้น้องก็ทำตามฝันของน้องอยู่ หลายๆ คนก็เข้าใจ แต่ก็มีคนที่อคตินี่แหละค่ะ ไม่เข้าใจในสิ่งที่น้องเป็น บ่แม่นแต่น้องอุ๋งอิ๋ง ในโลกใบนี้ ในประเทศนี้ อายุน้อยๆ ที่เขาเรียนบ่จบ เขาสามารถประสบความสำเร็จได้เยอะแยะ มีเงิน มีงาน มีฐานะ มีชื่อเสียงเยอะแยะค่ะพี่น้อง มันบ่จำเป็นต้องว่าต้องจบสูง แล้วก็ถึงเขาจะจบต่ำ หรือว่าจบแค่ ม.3 เขาก็ไม่เคยไปเหยียดใครเหมือนที่คุณมาเหยียด อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่มักเหยียดคนอื่น อนาคตก็บ่แน่ น้องอาจจะเก็บเงินได้หลายๆ ไปเรียน ม.4 ม.5 หรือว่าซุมื้อนี้มันมี กศน. เนาะ เขาเอิ้น เทียบเท่า ม.6 ไปต่อปริญญา อันนี้มันก็สามารถเฮ็ดได้ มีหลายทางพี่น้องที่จะไปเรียน บ่จำเป็นต้องว่าไปเรียนโรงเรียน เรียนรู้ชีวิตเนี่ยก็สำคัญคือกัน ตั้งแต่น้องเข้ามาอยู่วงสาวน้อยนี่ รู้สึกว่าน้องได้เรียนรู้ชีวิต เรียนรู้การรับดราม่า การรับคำเหยียด คำว่า คำเว้าของหลายๆ คนนะคะ ที่ว่าให้น้อง น้องก็สามารถผ่านพ้นมาได้ นี่ก็คือเป็นบทเรียนชีวิตอีกอย่างหนึ่งของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง นั่นแหละค่ะ มื้อนี้ก็ฝากไว้สำหรับคนที่ชอบเหยียดน้อง หรือว่ามาว่าให้น้อง หรือไม่ชอบน้องก็ไม่ต้องไปสนใจน้องค่ะ ไม่ชอบน้องคุณก็เลื่อนผ่านไปเลย อย่ามาแขวะ อย่ามาแซะน้อง คนที่ฮักน้องก็มีคือกัน มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ บ่แม่นแต่อุ๋งอิ๋ง ทุกคนนั่นแหละค่ะพี่น้อง มีคนฮักก็ต้องมีคนเกลียด นั่นแหละค่ะ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ กลั้นขำเจ้าของอยู่เด้พี่น้อง ค่ะ ไปก่อนค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝากไว้คำว่าสวัสดีค่ะ